ซาร่าถูกวิจารณ์ละเลยลูกลั่นแม่เลี้ยงเดี่ยวทำทุกอย่างไม่ได้มีสามีเลี้ยง เป็นคุณแม่ที่เจอดราม่าบ่อยมากสำหรับคุณแม่ลูกสองอย่างซาร่าคาซิงกินีที่ล่าสุดก็โดนมองว่าละเลยลูกๆซึ่งเธอก็ไม่ปล่อยผ่านออกมาโพสต์เฟซบุ๊กระบายว่ามาบอกว่าละเลยลูกพูดเหมือนมานั่งอยู่ในชีวิต9 เดือนช่วยเลี้ยง24 ชั่วโมงเฮ้ยชีวิตไม่ได้มีผัวมาช่วยเลี้ยงดูนะไม่ได้สบายนั่งเฉยๆแล้วเงินก็ลอยมาหรืออยู่บ้านเลี้ยงลูกแล้วเงินก็หล่นมาจากท้องฟ้างี้นี่แม่เลี้ยงเดี่ยวต้องทำทุกอย่างเรียกว่าทำทุกอย่างลูกก็ต้องเลี้ยงเงินก็ต้องหางานก็ต้องทำในหนึ่งร่างคือทำทุกอย่างเลยและก็ไม่คิดว่าต้องมานั่งประกาศบอกกล่าวเลยว่าวันๆทำอะไรลำบากหรือมีเรื่องทุกข์ใจยังไงทุกวันนี้แค่อยากแชร์แต่ความสุขความน่ารักของชีวิตในครอบครัวอยากส่งต่อแค่ความสุขเท่านั้นตัดสินใจกันจากอะไรจากที่เห็นในสื่อจากภาพจากช่วงเวลาไม่กี่นาทีของทั้งชีวิตไม่ว่าจะเกิดอะไรกับลูกมีเรื่องผิดพลาดอะไรทุกคนพร้อมที่จะโทษที่คนเลี้ยงคือคนเป็นแม่แม่คำเดียวแม่คือโลกทั้งใบแม่คือต้องทำได้ทุกอย่างแม่คือยอดมนุษย์ลืมไปหรือเปล่าแม่ก็คือคนธรรมดาคือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชีวิตจิตใจมีมุมอ่อนแอเหมือนทุกคนบนโลกนั่นแหละขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ